ห้าเหตุผลนะครับที่ทำไมนะครับร้านค้าหรือสินค้าเนี่ยต้องมาเข้าร่วมกับแอป moomall มาดูกันนะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งครับ ก็คือการเพิ่มฐานลูกค้าใหม่นะครับที่เป็น Pacer นะครับ เราเห็น action ของ <laughs> สมาชิก Pacer เห็นไหมครับ ทุกคนเนี่ยนะครับ พยายามขวนขวาย หาสินค้าหาบริการที่ดีนะครับแล้วก็ สินค้าบริการที่ให้ค่าการตลาดเยอะ จริงไหมเราไปตามหาร้านค้าที่ให้ เอ็ม พี สูงๆ ต้องอร่อยด้วยนะเราไปตามหาสินค้า เอ็ม พี สูงๆคุณภาพต้องดีด้วยนะ นะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เราจะได้รับค่าการตลาด นะครับนอกจากจะหาตัวเราแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะ ได้ค่าการตลาดจากองค์กรที่เราสร้างที่มาซื้อกินซื้อใช้ผ่านแอปนี้ได้ด้วย ฉะนั้นสมาชิก moomall เนี่ยจะมองหา เอ็ม พี นะครับที่มีสูงๆเนี่ยในแอปนี้ นะครับจะช่วยกันไปถล่มซื้อนะครับไปใช้บริการ นะที่มีในแอปพลิเคชันจริงไหมครับ ฉะนั้น moomall นะครับก็จะมีสมาชิก Pacer เนี่ยที่พร้อม ที่จะซื้อสินค้าหรือใช้บริการของคุณอยู่แล้ว ฉะนั้นร้านค้าคุณเอามาเข้าเนี่ย ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วครับมีสมาชิกที่พร้อมซื้ออยู่แล้วนะครับเราเห็นสังเกตนะครับว่า มีหลายเว็บไซต์นะครับมีหลายแพลตฟอร์มที่พยายามที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการร้านค้าแบบนี้ หรือว่ามาขายสินค้านะครับแต่มีแต่คนขาย จริงไหม ไม่มีคนซื้อ มีแต่คนมาตั้งร้านขายมีแต่คนเอาสินค้ามาโชว์ผ่านเว็บไซต์แต่ถามว่ามียอดซื้อมากไหมครับไม่มีนะครับเพราะอะไรครับ ไม่มีแรงจูงใจ นะครับเขาไม่มีแรงจูงใจที่ซื้อสินค้าของเราแม้สินค้าเราจะดีมีคุณภาพก็ตาม พูดง่ายๆคือไม่มีการตลาด ที่จะมาทำการตลาดให้กับลูกค้า แต่ moomall เนี่ยสามารถมี Pacer ได้ นะครับเพราะ Pacer เนี่ยเขาต้องการ เอ็ม พี เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจของเขาจริงไหมครับเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ ในการมีรายได้ของเขานะครับนั่นคือหลักการตลาดที่ให้ทุกคนเนี่ย นะครับยินดีนะครับที่จะซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันเพราะเขาจะได้รับประโยชน์ จากรายได้นั่นเอง นะครับนี่คือส่วนที่ ร้านค้านะครับที่เข้าร่วมเนี่ยจะได้เลยก็คือฐานลูกค้าที่เป็น Pacer ที่มีอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับหลักหมื่น Pacer เนี่ย แล้วก็สมาชิกทั่วไปเป็นหลักแสน นะครับที่พร้อมที่จะซื้อสินค้าของคุณถ้าคุณคิดว่าสินค้าคุณดี ร้านอาหารของคุณเนี่ยอร่อยนะครับหรือว่าบริการคุณดีเนี่ยเอามาเข้าแอปเลยนะครับแล้วก็ให้ค่าการตลาดที่โอเคนะครับผมเชื่อว่า นะครับลูกค้าที่เป็น Pacer ในแอปเนี่ยจะไปใช้บริการหรือไปซื้อสินค้าคุณแน่นอน นะฮะเห็นภาพไหมครับ ว่าร้านค้าจะได้แค่ข้อเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าก็เข้าเข้าร่วมแล้วนะ นะครับถ้าไม่มีข้ออื่นอีกสี่ข้อเนี่ยแค่ข้อเดียวเนี่ยคุณคุณก็ได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับคือฐานลูกค้านะครับไม่ต้องไปยิง ad เพื่อจะเพิ่มฐานแฟนเพจหรืออะไรแล้วแต่คุณเข้าร่วมแอปปุ๊บคุณมีฐานลูกค้าเพิ่มเลยมันมีแต่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ มีแรงจูงใจนะครับหรือว่าสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้านะครับในการซื้อหรือซื้อซ้ำ นะฮะอย่างที่ผมบอกว่า moomall เนี่ยมีกลไก เรื่องของการตลาด ที่ทำให้สมาชิกนะครับทั้ง สมาชิกทั่วไปนะครับหรือว่า Pacer เองเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะมาซื้อสินค้าของคุณแล้วก็มาซื้อซ้ำของคุณ ด้วยหลักการตลาด นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาด หรือการจัดโปรโมชั่นนะครับหรือฟังก์ชัน cashback ก็แล้วแต่เนี่ยนี่เป็นแรงจูงใจหมดเลยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าของคุณ นะครับเราเห็นว่านะสมาชิกที่เป็น Pacer หรือสมาชิกทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยแล้วเขาได้ cashback แล้ว นะครับเวลาที่เขาไปซื้อสินค้าออนไลน์อื่นๆเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายเจ้าที่ให้ส่วนลดนะก็มีหลายเจ้าที่ให้ cashback แต่ของเราเนี่ยนะครับ มี cashback ให้กับคนซื้อ และเรายังสามารถแชร์สินค้านะครับไปยังโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ได้รับค่าการตลาด cashback เหล่านี้นะครับกลับหาตัวเราด้วยพูดง่ายคือเราสามารถมีกำไร จากการแนะนำบอกต่อ นะครับนี่คือการสร้างแรงจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาใช้แล้วก็เข้ามาบอกต่อนะครับในส่วนของแอป moomall นะครับเห็นข้อแตกต่างหรือยังนะครับว่าทำไมนะครับเราสินค้ามาร่วมแล้วเอาบริการมาร่วมแล้วเนี่ยนะครับทำไมคนถึงอยากเข้ามาซื้อเพราะว่าเขาได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ อ่ะข้อที่สามนะครับร้านค้านะครับจะได้รับ รายได้จากยอดซื้อทั้งหมดของลูกค้า นะถ้า วันนี้นะครับร้านค้าเป็น Pacer นะครับแล้วก็ ลูกค้าที่มาดาวน์โหลดลิงก์จากร้านของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าจากร้านของคุณเองนะครับหรือว่าซื้อสินค้าจากร้านของคนอื่นนะครับหรือซื้อสินค้าบนแอปพลิเคชันทั้งหมดคุณจะได้รับค่าการตลาดหรือว่า cashback เหล่านี้กลับหาตัวคุณเองด้วย นะครับคุณมีลูกค้าในมืออยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะสร้างเครือข่ายได้ง่ายกว่าคนอื่นอยู่แล้ว จริงไหมครับเรามี connection เดิมอยู่แล้ว เรามีลูกค้าเดิมอยู่แล้วเราสามารถให้ลูกค้าที่ใช้บริการของเราเนี่ยดาวน์โหลด ผ่านหน้าร้านของเราได้เลยนะครับนี่คือความง่ายของการที่เราเป็นเจ้าของสินค้าหรือร้านค้านะครับ อันรายได้นี้คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากยอดขายเดิมนะครับก็คืออย่างแรกคือคุณขายสินค้าได้แล้ว นะครับอย่างที่สองคุณมีรายได้เพิ่มแล้ว จากการที่คุณแชร์นะครับลิงก์ร้านค้าของคุณออกไป นะครับ อ่ะดูข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่ครับ มีรายได้เพิ่มเมื่อลูกค้าแชร์ลิงก์หรือทำการบอกต่อนะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เราให้ลูกค้ามาซื้อสินค้า หรือว่าไปซื้อสินค้าร้านอื่นแล้วแต่เนี่ยเราได้ค่าการตลาดเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ลูกค้าทำการบอกต่อ หรือขยายเครือข่ายออกไป คุณก็ได้ด้วยนะครับ โดยที่คุณเองไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ที่จะไปแนะนำบอกต่อเพิ่มเลยนะครับ ลูกค้าของคุณนะครับ มาซื้อสินค้าร้านของคุณ แล้วนะครับ สินค้าคุณดี แล้วเขาบอกต่อให้เพื่อนเขาใช้ ลูกค้าคุณก็มีรายได้ แล้วคุณเองนะครับ ก็มีรายได้จากลูกค้าที่ขยายเครือข่ายด้วย แบบนี้ดีไหมครับ มันดีโคตรๆเลยนะครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน โดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับ คุณให้ใครมาใช้แอปนี้ทั้งหมดคุณได้อะไรทุกคนเลยที่ซื้อนะครับ นั้นนี่คือส่วนที่ร้านค้าจะได้เพิ่มนะครับ และข้อที่ห้า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการขายนะครับ หรือว่าร้านค้าบริการของเราเนี่ยอยู่บนแอปพลิเคชันฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และ moomall ก็ทำสื่อทำการตลาดให้คุณฟรีนะครับ หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นผ่าน YouTube นะครับ ผ่านกลุ่มของ moomall ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีส่วนของการโปรโมทสินค้าบริการคุณฟรีอยู่แล้วนะครับ นี่คือส่วนที่คุณได้ฟรีๆเลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับฉะนั้นห้าเหตุผลที่ผมบอกมาทั้งหมดนั้นนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ร้านค้าเนี่ยจะไม่เข้าร่วมเลย เพราะทุกข้อคุณได้เต็มๆ ไม่มีอะไรเสียเลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสมาชิก moomall ครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะแนะนำร้านค้า คุณต้องหานะครับ ส่วนที่เขาจะได้ แล้วก็นำเสนอให้เขาฟังนะครับ ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับ ถ้าเขาฟังข้อมูลแบบที่ผมอธิบายแบบเมื่อกี้นะฮะ จริงไหมครับ เขาได้เต็มๆอยู่แล้วนะฮะ